สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โซนกล้องนะคะ วันนี้ทางโซนกล้องของเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดราคาทุกรายการนะคะ ลดไปเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เพื่อติดตามโปรโมชั่นได้นะคะไลน์จะเป็นไลน์นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมสินค้ากันค่ะ ราคากล้องที่ร้านเรานะคะ จะเริ่มต้นนะคะที่ สองพัน บาท สองพัน นะคะ ยังไม่ได้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สองพัน นะคะ ลดเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้น สี่ร้อย บาทนะคะ สามารถเช็คได้นะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ที่ให้เอาเข้ามาลองนะคะ ก็จะมีถ่าน มีฟิล์ม มีแบตเตอรี่นะคะ อุปกรณ์นอกเหนือจากนี้ ถ้าลูกค้าจำเป็นต้องใช้นะคะ สามารถฝากไว้ที่ด้านหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดินไปใช้นะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นเลนนะคะ ลูกค้าเลนนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ สองพัน บาทเช่นกันนะคะ สองพัน นะคะ วันนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เลนแต่ละตัวนะคะจะไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนของราคานะคะ มาต่อกันที่อุปกรณ์นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของที่ร้านนะคะ แบบนี้นะคะ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราจะขายเป็นชิ้นนะคะ ลูกค้าไม่ได้ชั่งกิโลขายเหมือนทางโซนอื่นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวจับกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนไซส์นี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะในตะกร้าของเราก็จะมีเยอะเลย เพราะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น hood แบบนี้นะคะ ในส่วนของ hood แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย บาท อันนี้แจ้งเป็นราคาเต็มนะคะ ไซส์ที่ถืออยู่ไซส์นี้นะคะ สองร้อย บาท สองร้อย นะคะ ลดเพิ่มไปเลยนะคะ วันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ ที่ใส่เลนนะคะ ใส่เลนกับกล้อง ตัวนี้นะคะ สองร้อย บาท สองร้อย นะคะ ลดเพิ่มไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในตะกร้าของเรานะคะ ก็จะมีฝาปิดหน้าเลนแบบนี้นะคะ ฝาปิดท้ายเลนนะคะ จะมีสองราคานะคะ ลูกค้าจะมีราคา สี่สิบ บาทกับ ห้าสิบ บาท อันนี้เราแจ้งเป็นราคาเต็มก่อนนะคะ ทุกอย่างลดเพิ่มนะคะ วันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นฟิลเตอร์นะคะ ราคาเต็มเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกอย่างนะคะลดหมดนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะคะจะเป็นเคสใส่กล้องนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะ สี่สิบ บาทนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านนี้นะคะ ราคา แปดสิบ บาทจะเป็นเคสกล้อง twin lens นะคะ ทุกอย่างนะคะลดเพิ่มนะคะ วันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะก็จะเป็น ถุงใส่เลนนะคะ หรือว่าลูกค้าจะไป adapt ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใส่แฟลชก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ ลดเพิ่มไปเลยนะคะ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะคะจะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ในส่วนของขาตั้งกล้องนะคะ จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ไซส์นี้นะคะ แปดร้อย บาท แปดร้อย ยังไม่ลดราคานะคะ ทุกอย่างลดเพิ่มไปเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ร้านของเรานะคะไม่ได้มีแค่กล้องกับเลนส์นะคะ ลูกค้ายังมีเครื่องฉายสไลด์ฟิล์มด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องฉายสไลด์ฟิล์มนะคะ จะมีราคาเต็มเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สูงสุด สามพัน บาทนะคะ ในส่วนของราคาเครื่องฉายสไลด์ฟิล์มนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โซนกระเป๋าของกล้องนะคะ ในส่วนของกระเป๋ากล้องนะคะ จะมีราคาเต็มเริ่มต้นนะคะ ที่ใบละหนึ่งร้อยบาท เช่นใบนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนฝั่งนี้นะคะใบละสองร้อยบาทนะคะสองร้อยนะคะลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบบาทเท่านั้น ถ้าเป็นหนึ่งร้อยก็เหลือ ยี่สิบ นะคะ ถูกมากนะคะ ลูกค้าสินค้านะคะ ไม่ได้ดูเก่าเลยนะคะ มาชมใกล้ๆค่ะ
สินค้าของเรานะคะจะขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ร้านจะอยู่ที่ถนนรางรถไฟสายเก่านะคะ
โกดังกล้องของเรานะคะ จะเปิดอังคารถึงอาทิตย์นะคะ เปิด สิบโมงเช้านะคะ ปิด หกโมงเย็นนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากติดตามข่าวสารของทางโซนกล้องนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ จะเป็นไลน์นี้นะคะ ไว้ติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกจะแอดไลน์นะคะ ก็จะมีเพจของทางร้านนะคะ จะเป็น LH Camera นะคะ จะเป็นเพจนี้เลยนะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆให้ลูกค้าร่วมสนุกกันเยอะเลยนะคะ กล้องฟิล์มราคาถูกๆนะคะ
มาพบกันที่ร้าน Lucky Home Samrong นะคะ โซนหนึ่งนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นโซนกล้องแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ